ขอโฆษณาคั่นรายการนิดนึงนะคะ ตอนนี้ เรามีกางเกงตูดปังนะคะ ตอนนี้เรามีถึงหกสีเล
อ่า
ยนะคะหกสีเลย
ใครสนใจก็อย่างที่บอกเลยใส่แล้วดีมาก เก็บตูดเก็บก้นก้นเด้งนะคะ เก็บพุงเก็บขาได้ดีนะคะ หนาไม่ม้วนมันไม่ม้วนนะคะ
เขาเรียกว่ากางเกงตูดปังนะ
อ่า
อ่ะสีนี้นะคะเรียกว่าสีดำเนาะสีดำดำสนิทเลยนะอันนี้รุ่นใหม่ดำสนิทเลยนะคะ
ค่ะ ไซส์ S สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ดนะคะ ไซส์ M ก็
ค่ะ
อ่า
สี่สิบเอ็ดขึ้นไป
อ่าสิบเอ็ดขึ้นไปได้เลย
นี่จะบอกว่าเก็บพุงดีมากนะคะเก็บพุงฟุบหายเลยนะและข้างหลังนะคะจะมีการตัดเย็บเป็นรูปก้นด้วยนะคะไม่ได้มีฟองน้ำอะไรนะเป็นก้นเราจริงๆแต่ว่ามันทอแล้วมันดูแบบมีก้นขึ้นมาเลยนะคะ
อ่ะ ใช่เลย
อ่ะมีสีเขียวนะสีดำสีเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเอาแบบเดี๋ยวใส่ให้ดู
อ่ะ อันนี้เรียกว่าสีอะไร
สีม่วงค่ะ
สีม่วงอ่ะแล้วเนี่ย
ชมพูค่ะ
อ่ะนั่นแล้วนั่นน่ะอ๋อสีส้ม
ส้มค่ะ
อันนี้ชมพูนะคะอันนี้สีฟ้านี่สีฟ้านะคะสีฟ้าจะหน้าตาแบบนี้นะ
สีเทา
สีม่วง
สีเทาไม่ฟ้าเทา
เฮ้ยอันนี้ชมพูหรือม่วง
ชมพู
อ๋อชมพูนี่ม่วง
อืม
มันหลอกนิดนึงมันม่วงคลำคลาม
ใกล้ๆได้ครับ
มันม่วงคลำคลามทุกคนมันจะเป็นม่วงคลำคลามหน่อย
อ่าม่วง ค่ะ
นะ
อ่า
อ่า
สีม่วงสวยชมพูก็สายแบ๊วนะคะของจริงก็สีสดนะในกล้องมันสีไม่สดนิดนึงนะคะ
อันนี้ชมพู ชมพู อ่าในกล้องมันสีไม่ค่อยสด
อยากได้สีชมพูที่พี่เก๋ใส่ครับทำไงครับ
อ่า
<laughs> อันนี้เหรอคะ ช่วยน้ำเหรอคะ <laughs> เอาไหมคะ
<laughs> นี่เลยนะคะก็ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้เลยมันจะเก็บขาได้ดีด้วยนะคะแล้วก็หนามากใส่สบายมากมีนะคะซื้อไปกันสิบตัวแปดตัวทีเดียวเลยห้าตัวเยอะแยะมากสองตัวแล้วแต่เลยและที่สำคัญใครไม่มีก้นแบบโค้ชทรายใส่แล้วเห็นไหมเมื่อกี้ถ้าดูตอนใส่สีเทาก้นเราจะไม่เป็นลูกแบบนี้นะ
อ่า เนี่ย ใช่ อ่า
ตอนนี้ก้นเราเป็นลูกแล้วนะคะ
ใช่ใช่เป็นลูก
ยืนดีๆดิ
เออ
อ่าแบบนี้นะคะ
เออชอบยืนตูดแฟบอ่ะ
แบบนี้
อ่า อ่าอย่างนี้เลยนะคะ
พับขากางเกงด้วย
แล้วก็
อ่ะ
มีใส่ได้หลายแบบนะคะถ้าใครยังมีพุงอยู่ก็ปิดพุงไว้อย่างนี้เลยอ่าจะใส่เสื้อเป็นเสื้อข้างในเป็นยังไงหรือจะเป็นเสื้อเสื้อปล่อยได้หมดนะคะแต่ถ้ามีเอวอยู่แล้วนะคะคุณพับไปเลยส่วนถ้าใครอยากแนวเซ็กซี่ขาสวยก็พับขึ้นมาได้หมดแล้วมันไม่ย่นบอกเลยมันไม่ม้วนเพราะผ้าดีมากนะถ้าเป็นกางเกงบางๆอย่างที่โค้ชใส่ใส่สีไทยข้างในนะเวลานั่งมันจะม้วนขึ้นใช่ไหมคะม้วนๆอย่างเงี้ยเป็นกลมๆแต่อันนี้ไม่ม้วนเนื่องจากผ้ามันหนามากเลยนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ นี่เราดูไปดูมาเราอยากได้ทุกสีเลยอะ จริงที่บ้านมีอยู่แล้วสี่สีนะคะ
<laughs> ใส่ไหม อ่า
อ่ะอันนี้อีกทีหนึ่ง
อันนี้สีใหม่สีใหม่สีส้มค่ะ
สีอะไร สีส้มนะคะทวนสีอีกรอบหนึ่งนี่สีดำนะคะอันนี้สีฟ้า เนาะ
สีเทา
อ่ะสีเทาอันนี้สีชมพูนะคะแล้วก็อันนี้สีเขียว
เออ ค่ะ สีเขียว แล้วก็สีม่วงนะ
สีม่วงนะคะอ่าแบบนี้ใครสนใจนะคะตัวละ
โอเค อย่างนี้เลย ตัวละ
สามร้อยแปดสิบ สองตัวส่งฟรีนะคะสองตัวส่งฟรี
สองตัว ส่ง
ในไลฟ์นี้มีโปรโมชั่นไหม
อ่าห้าตัวเหลือสามร้อยห้าสิบ
ห้าตัวนะคะ เหลือแค่ตัวละ สามร้อยห้าสิบ ส่งให้ฟรีด้วยนะคะ
ส่งฟรีด้วย
ใครสนใจอยากจะเอาไปครบสีเลยได้เลยนะคะ อย่าลืมพิมพ์ว่ากางเกงมานะ
มีหกสี
พิมพ์ว่ากางเกงมา
อ่า
โอเค